สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปพิเศษที่สมัยจะมาพูดถึงการรวมตัวดาวใหญ่ๆทั้ง3ดวงนะคะ นั่นก็คือดาวพระศุกร์ดาวพระพุธและดาวพระอังคารนั่นเองค่ะ ทั้งดาวพระศุกร์ดาวพระพุธและดาวพระอังคารมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด ดาวพระศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำกับดาวพระพุธ ส่วนดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารนั้นก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ เป็นมหามิตรเป็นมหามงคลเลยนะคะ เพราะฉะนั้นย่อมส่งอิทธิพลต่อทั้ง 12 ลัคนาราศี เรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ว่าจะส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรมาร่วมกันกับดาวพระพุธและร่วมกันกับดาวพระอังคารในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะดาวพระศุกร์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณค่ะในขณะนี้ดาวพระศุกร์โคจรได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งอย่างมากคือเป็นมหาจักรนะมาร่วมกันกับดาวพระพุธซึ่งดาวพระพุธนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณรวมไปถึงมาเจอกันกับดาวพระอังคารด้วยดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะและดาวเจ้าเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีกรกฎดาวทั้ง3ดวงนี้โคจรมาร่วมกันอยู่ที่ราศีธนูมาอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาค่ะ โอ้โหชาวลัคนาราศีกรกฎคะจังหวะนี้เป็นจังหวะที่คุณจะต้องระมัดระวังให้มากจะมีคู่แข่งจะมีศัตรูจะมีปัญหาจุกจิกใจเข้ามาค่อนข้างมากชาวลัคนาราศีกรกฎให้คุณระมัดระวังปัญหาเรื่องงานใครที่ทำงานอยู่ไม่ว่าจะเป็นนายตัวเองทำการค้าการขายเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการหรือแม้แต่กระทั่งคุณเป็นพนักงานประจำพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะช่วงนี้ปัญหาจะเข้ามารุมเร้ามันเป็นปัญหาจุกจิกค่ะมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอะไร เดี๋ยวงานก็ต้องแก้แล้วแก้อีกลูกค้าไม่พอใจ เดี๋ยวเพื่อนร่วมงานคนนั้นก็มีปัญหากับคุณ งานไม่ได้ดั่งใจสั่งงานลูกน้องไปลูกน้องไม่ทำตาม ลูกน้องถกเถียง หรือมีประเด็นขัดแย้งกับคุณลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้ รวมไปถึงงานคุณเจอคู่แข่ง มีคนทำแบบนี้แนวเดียวกันกับคุณ ขายสินค้าตัดหน้าตัดราคาคุณลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้ ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องคนให้มากคนยังเป็นอุปสรรคปัญหาสำคัญอยู่นะคะ การงานของคุณเองเนี่ยมันก็มีปัญหาโดยเนื้องานด้วย คืออาจจะเจอกับงานยาก งานที่ท้าทาย จะต้องรับผิดชอบอะไรที่มากยิ่งขึ้น หรือมีคนมาคอยขัดแข้งขัดขาลักษณะนี้ก็ได้ ชาวลัคนาราศีกรกฎต้องระมัดระวังคำพูดคำจานะ เพราะดาวพระพุธเป็นดาวของปากเป็นดาวของเอกสารสัญญาต่างๆ เมื่อดาวพระพุธโคจรมาอยู่ในเรือนเสีย อย่างเรือนอริ ช่วงนี้ถ้าเกิดมีปัญหากับใครอย่าพยายามเถียง อย่าพยายามต่อปากต่อคำ มันจะเป็นการต่อความยาวสาวความยืด แล้วปัญหาเนี่ยมันไม่ได้ไปกระทบต่อคนอื่น มันกระทบต่อคุณเอง มันส่งผลเสียต่อคุณเอง เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาอะไรเดินเลี่ยงได้ก็ให้เดินเลี่ยง รอให้ใจเย็นๆแล้วค่อยมาคุยแล้วค่อยมาเคลียร์กันแบบนี้จะดีกว่า นะคะแล้วดาวพระพุธเองเนี่ยก็เป็นประด้วยได้ตำแหน่งที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะคะประหมายถึงความไม่อุดมไม่สมบูรณ์ไม่ต่อเนื่องไม่เข้มแข็งไม่มั่นคงและเมื่อดาวปากเป็นประแบบนี้เนี่ยคำพูดคำจาเวลาคุณพูดอะไรไปคนอื่นเขาอาจจะมองไม่ดีหรือมีคนมาพูดส่อเสียดคุณลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ชาวลัคนาราศีกรกฎคะดาวพระอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะและดาวเจ้าเรือนปุตตะก็ยังอยู่ในเรือนอริ นอกจากงานจะมีปัญหาแล้วลูกน้องบริวารคนที่อายุน้อยกว่าคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณอาจจะสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจบางอย่างให้กับคุณด้วยก็ต้องระมัดระวังให้ครบทุกด้านเลยนะจังหวะนี้ชาวกรกฎอาจจะต้องใช้สติใช้ความรอบคอบในการดำเนินชีวิตมากกว่าลัคนาราศีอื่นๆหน่อยนะคะอยากจะเตือนกันแบบนี้และเมื่อคุณได้รู้แบบนี้แล้วเนี่ยคุณก็ได้ระมัดระวังไม่ประมาทปัญหาต่างๆมันก็จะได้ไม่เกิดขึ้นหรือถ้ามันเกิดขึ้นมันก็จะได้ไม่ลุกลามไม่ใหญ่โตชาวลัคนาราศีกรกฎยังต้องรอบคอบเรื่องของเงินเงินทองทองด้วยเพราะดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวลาภะลาภะหมายถึงเงินลาภะหมายถึงโชคลาภหมายถึงเงินก้อนโต เมื่อดาวลาภะโคจรอยู่ในเรือนอริมีเกณฑ์ที่คุณจะหาเงินได้นะมีเกณฑ์ที่จะมีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะแต่พอได้มาแล้วมันต้องจ่ายออกไป มันมีเหตุจำเป็นบางอย่างที่ทำให้ มาบั่นทอนการเงินการทองของคุณได้มาเยอะแต่ก็มีเหตุให้จ่ายออกไปเยอะเช่นกันบางคนชาวลัคนาราศีกรกฎจ่ายไปกับการเดินทางจ่ายไปกับการแก้ไขปัญหาจ่ายไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องจ่ายไปกับการซ่อมแซมเครื่องใช้เครื่องไม้เครื่องมือของตัวเองจ่ายไปกับคนรอบข้างอะไรลักษณะนี้เป็นต้น นะคะ หรือว่าอาจจะมีเกณฑ์จ่ายไปกับเรื่องของสุขภาพด้วยนะ บางคนเจ็บไข้ไม่สบาย หรือมีปัญหาเกี่ยวกับหนี้สิน จ่ายไปกับหนี้สิน การชำระหนี้ การโปะหนี้ต่างๆนะคะ บัตรเครดิต หรือต่างๆนานานะที่มันเกี่ยวข้องกับการจ่ายช่วงเนี้ยต้องวางแผนให้ดีเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ อย่าพยายามใช้เงินฟุ่มเฟือย อย่าพยายามใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายช่วงนี้ให้เก็บเงินสดไว้นะคะ ให้เก็บเงินกับตัวไว้จะดีที่สุดนะ และอีกประการหนึ่งค่ะ ดาวพระพุธและดาวพระศุกร์โคจรมาร่วมกันในเรือนอริ ซึ่ง2ดาวนี้เนี่ยมันจะเป็นดาวของความไหลลื่นในเรื่องของการพูดการเจรจาและการเงิน พอโคจรมาอยู่ในเรือนอริแบบนี้นะคะ เป็นจังหวะที่คุณไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงิน รวมไปถึงยังไม่เหมาะที่จะเซ็นสัญญาหรือตกลงอะไรเกี่ยวกับผลประโยชน์ทางการเงิน มันมีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกถูกโกงได้ สมมติว่าคุณให้คนยืมเงินไปแล้วคนนั้นอ่ะเขานัดคุณว่าจะจ่ายภายในสิ้นเดือน ปรากฏว่าสิ้นเดือนแล้วสิ้นเดือนอีกก็ยังไม่มีมาค่ะ ถูกเบี้ยวถูกโกง เจอคนที่ไม่รักษาคำพูด เจอคนที่ ไม่ทำตามสัญญาอะไรลักษณะนี้นะ รวมไปถึงการเซ็นเอกสารสัญญาต่างๆเนี่ย เงื่อนไขต่างๆ ถ้าคุณไม่ได้ศึกษาให้ละเอียดถี่ถ้วนนะ มีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงได้ มีโอกาสที่จะถูกพลิกแพลงได้เลยทีเดียวค่ะ อีกประการหนึ่งนะคะ ดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ให้แง่ของกามอารมณ์ให้ผลในแง่ของเพศตรงข้ามเรื่องเพศประมาณนี้นะคะ อย่างคำกลอนที่ว่าพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบา มักมัวเมาเสพสมจนสมสาร ในระยะนี้เนี่ยคุณก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดความสั่นคลอน เกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีเกณฑ์ทะเลาะกันกับคู่ ผิดใจกันไม่เข้าใจกันในบางเรื่องบางประการก็อยากจะให้ใจเย็นๆ เรื่องของอารมณ์ก็มีเกณฑ์ที่จะรุนแรงแปรปรวนด้วยนั่นเองค่ะแต่ดาวพระศุกร์กับดาวพระอังคารถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่โคจรมาอยู่ในเรือนอริ มันก็มีเกณฑ์ที่จะหาทางออกได้ ถ้าคุณตั้งมั่นและคุณมีเหตุมีผลนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันแก้ได้เสมอนะ ก็อยากจะให้กำลังใจชาวลัคนาราศีกรกฎไว้นะ คร่าวๆประมาณนี้ค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ